สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับโยเกิร์ตดัชชี่ apple aomori นะครับก็เดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเขาบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยไปที่เซเว่นครับเกือบหักนะครับเพราะว่าหยิบมานะครับอยากได้อันเดียวนะครับแต่เขาเขียนนะครับว่าแพ็คคู่ห้ามแยกแพ็คไอเนี่ย20 บาทนะครับตกอะไร10 บาททำไมแยกไม่ได้ครับไอเนี่ยไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจเนี่ยแบบอะไรวะเกือบหักไปแล้วอ่ะเอ้ยหรือว่าคุณต้องการครับไอเนี่ยเอ้ยแต่รูปนี้เขาสวยดีนะครับอ๋อต้องการให้ซื้อแบบเป็นรูปอย่างนี้ใช่ไหมนี่นะครับนี่เป็นคนนี่แอปเปิลอย่างนี้เพื่อให้ดูสวยเหรอครับ ไม่เข้าใจ <laughs> เกือบหักแล้วเกือบหักแล้วถ้าไม่มีป้ายตรงนี้หักไปแล้วนะครับอ่ะกับชื่อภาษาไทยเต็มๆนะครับเขาเขียนว่าเป็นโยเกิร์ตผสมวุ้นมะพร้าวกลิ่นแอปเปิลอาโอโมริเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มีผลิตภัณฑ์ของนมนะจ๊ะใครแพ้นมหลีกเลี่ยงนะครับ ตัวนี้นะครับราคาก็ตกกล่องละ10 บาทนะครับก็จะได้มา90 กรัมนะครับของที่มันเป็นทั่วไป15 บาทนะขาย135 กรัมนะครับก็จะมีปริมาณลดลงมา10 กรัมนะครับ45 กรัมมาชิมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เฮ้ยโอเคนะเฮ้ยกลิ่นแอปเปิลหอมกลิ่นแอปเปิลหอมกลิ่นแอปเปิลหอมมาก มาตอนนี้ชิมรสชาติจ้ะ อ่ะ กินไปเกือบหมดแล้วรีวิวรสชาติได้เขาบอกกันนะครับว่าในเรื่องของโยเกิร์ตนะครับมันก็คือโยเกิร์ตธรรมดาของ ดัชชี่นะครับ เนื้อโยเกิร์ตธรรมดานะครับแล้วก็เนี่ยใส่วุ้นมะพร้าวแบบเกรดทั่วไปแหละเพียงแต่ว่าเขานะครับเอามาเล่นแร่แปรธาตุนะครับโดยการใส่กลิ่นแอปเปิลอาโอโมริเข้าไปนะครับถามว่าแยกออกหรือเปล่าล่ะกับแอปเปิลธรรมดาเพียงก็ขอบอกก่อนนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นแอปเปิลที่เข้มข้นมากกว่าเจ้าอื่นนะครับก็คือถ้าเกิดไม่บอกพี่อันนะพี่อันก็ไม่รู้นะครับพี่อันจะบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นโยเกิร์ตกลิ่นแอปเปิลที่เข้มข้นนะครับก็ อาโอโมริเปล่าอ่ะ ก็แอปเปิลอาโอโมริก็คือแอปเปิลทั่วไปแหละครับเพราะพี่ก็เคยทำรีวิวน้ำแอปเปิลอาโอโมริอยู่นะมันก็จะมีความกลิ่นที่มันแบบเฮ้ยมันเข้มกว่าแอปเปิลทั่วไปนิดนึงเท่านั้นแหละครับไม่มีอะไรมากครับโอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ถือว่าเป็น รสชาติใหม่ของเขาแหละ แต่ไม่เข้าใจทำไมไม่ทำขายเป็นแบบอันเดียว15 บาทนะครับแล้วก็ไปวางคู่กันนะครับต้องมาทำเป็น2อันนะครับแล้วทำแยกแพ็ค ความจริงจะทำอันเล็กๆ2อันก็ได้นะแต่ขอให้มันแยกแพ็คได้นะครับไอ้นี่แบบให้ซื้อแพ็คคู่ไปเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็น รสชาติแอปเปิลนี่มันใช้ได้อยู่นะครับในเรื่องความหวานเนอะตัวนี้นะครับก็มี น้ำตาลอยู่13 กรัมนะครับก็ ใช่ออกหวานไปนิดนึงนะครับถึงแม้น้ำตาลข้างกล่องอ่ะ แล้วเดี๋ยว13 กรัมแต่ว่าที่มันรู้สึกคือพอมันเข้มข้นปุ๊บอ่ะมันก็ได้ความหวานที่เข้มข้นขึ้นก็คือ จะออกหวานไปนิดนึงด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้ไปเท่านี้ครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ